สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ มาพบมาพอกับเจเจี๊ยบเทยเถ่าค่ะตอนค่ำค่ะพี่น้อง เสียงกระบมีอยู่ค่ะ เพิ่งจะฟื้นค่ะ จะมาหาเอาป่ากับน้องบิ๊กน้องบอย มาสุสาเลยพี่น้องเอ้ย อยู่นี่สตา ไปหาป่ากัน น้องบอยจะมาตึกแห่ น้องบอยว่าจะมาตึกแหมาทั้งพี่มันจังบ่มีขี่นั่น
มันเดือดติดระบุน
ดีวานแฮน่ะ
แถวไหน
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
ตื้อใส่
พูด
อ่ะตึกไหน
นั่นตะพังอยู่บนกัน
ฟังทั้งไหนมันจะบ่มีน้
นั่น
ครับผมบอก
ำไปทั้งพุ่น ทั้งนี้มันน้ำไม่ใหญ่เอาลง
ว่าหานี่จ้ะ
แม่นะ
ต้องไปบ้านไหมหยัง
คุณว่าเนี่ยมันสิบ่ถึงแน่ละ
เออ
มันสิบ่มี
ไปบ้านมันเนาะ ไปดูน้องบอยตึกแห่ก่อน จะได้กินย้อนบ่เด้ อย่าขี้โม้นะ ตึกบ่กันนะ มันแต่ขี้โม้
แหใหญ่น่ะบ่ได้ได้ขี้เหงื่อหลายซำแหน้อยของเฮา
โห สลามนี่สิได้ บ่มีสลามดอกนั่นนี่นะ นั่นน่ะ โอ้ยปืนบ่เด้
ตั้งรักตั้งรัก มันต้องการตั้งรักวิ ครับ
โอ้โหแห่
สามเหลี่ยมทองคำ
นั่นปิวลงๆเลยนะ
ปฏิทู มาด
ไปเลยมั้ง
โอ้ออกมาเลย
ออกไปแล้วเบิด
เอาไว้เลยบอยไปเถอะ
เอาขึ้นมาเถอะ
มันอันนั้น มันมันมันอยู่ในอันนั้นเสือเยอะ มันคาสลาม โอ้โห
มันมีสลามบ่
อ๋อว่ากลมๆ
เนี่ย ประคอบบ่
จุ
ปลาเราจากก่อนวันจันทร์
โอ้ยไปปลดอยู่ในหันมันก็ไปเบิดแล้ว
ป่าน้ำเล่ากลมๆกับคอนไม้เฮ้ย
เออ เปิดอยู่ใต้พื้นน้ำมันก็ไปเบิดเท่านั้นแล้วป่า
หน้าก่อนวันจันทร์
แล้วขึ้นไปปลดอยู่เทิงโคกพูน
ครับ เอามันออกก่อนเดี๋ยวมันตาย อีหยังที่ความจม
ป่า
โอ้โห
ผมมีตารางครับ
ได้น่ะได้ตัวหนึ่งเอาไปซะเนาะ
ปลาจีน มันน้อยเอามันอยู่บ่
บ่เอาบ่
แม่
<laughs>
ว้าวไปรถ
เอาไปปล่อยปลาถือปลาแรกไปปล่อยมันก็สู้กับบ่ได้แหละ
เออนี่บ่
เอาก่อน
ก่อน
เอาอะไรจังปล่อยบ่
เออ
แหกมัน
ได้ตัวหนึ่งค่ะ ปลาจีนว่ะ ให้ชิบ้านบันนี้นะ
เอา
โอ้ยน้องบิ๊กชิบ้านนี่ ปล่อยก็เอาแห่ใหญ่กูนี่
พูดง่ายๆนะล่ะ
เออไปเอาไปไหม
ม่วงไปเอา
มันหนักหายอมบ่
อันนี้ให้น้องบิ๊กอันนี้
หายอมบ่ได้
เห็นไหนก่อนวะ
มันแห้งมาถึง
เอาเห็ดเบิ่งดูเอา
อันนี้ บอก ไปกันอะไรอีก
บอกนะไหมบอย นั่นนั่นนั่นจับนั่นน่ะเออ นั่น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
เห็ด อ่ะปะ
ให้พองมาแล้ว
เห็ดอันนี้
ได้พองมาแล้วไม่ได้กินดอกคันพ่อพ่อมึงตึกนะ
ได้อยู่
โอ้โห
ซ้ำติ่มแฮ
ให้มันลงไปเอาบิ๊กบอย
ไว้ลงแล้ว
อ่า
เออ
ซ้ำติ่มแฮ
ถ้าได้นะจะมากินข้าวจากสองมื้อดิ
ไป กูถ้าเบิ่งนะพ่อมึงผู้
ไม่ได้มีอิหยังดอกไอ้บอยเจ้านะแกงเฮ่
แต่ผู้ใดแกล้งเมื่อกี้นะ
ไอ้บอยอะไร
เฮ้ย อยากลงเล่นน้ำก็ว่าโลด ญาติหยังไปนี่
ลูกไปเอา
ลงไปเอาเอาเลยก็
เออ
เออหนาว อ้าหนาว
<laughs>
จะมานะ
ไปบอกแกล้งลูกไก่อยู่เนาะ
ไอ้บอย
บอ
<laughs> ไอ้บอยมาช่วยแน่บอยไอ้บอยช่วยแน่บอย
ข้างหน้า ข้างหน้านั่นอย่าไปอีก
เหยียบแล้ว
จับเอาอย่าเหยียบ
อึดจับมาถึง
หมุดลง
<laughs> ไอ้บอยเลย
มุดกันเลยอ้าว
ไปไว้
<laughs>
เอามุดออกให้เบื่อออกกัน
ตีนเลยกี้ขึ้นมา
มุดอะไร
อืม
เออพาเอาขึ้นมาไวๆดึง
พูดอะไรหมดเลย
อึดอึด
เอาขึ้นมาให้อ้ายเร็วๆ <laughs> โอ้ยน้ำกี่เป็ดไม่ใหญ่กับมุด
มาไว้ไว้
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> ยังกระตืออยู่น่ะ
ดึงขึ้นมาแล้วนะ
ว้ายบิ๊กโดดจมรถพี่
นั่นตัวหนึ่งเนี่ย
ปูปูปูตบง่ายเอานั่นน่ะเอานั่นน่ะ
ตีมันสะโบ
<laughs> เอานั่นน่ะ
อะ มันสมน้ำหนาห้าวันตุกก็ได้
ปูปูบอดมันดิ้นดงเด้งดงเด้งทั้งนั้นมันไม่ไหม้บ่แม่นบ่ พ่อน้องบอยกำลังจะตึก มันมีสลามบ่แม่นบ่
มันตุกบุเป็น พัฒนาเทียแรกเด้
เออพัฒนาเธอแรกบ่
ป่ายังไงคือตัวไง
พุ่นน่ะพ่อมึงพูด นั่นจุบจิบจุบจิบ
เพิ่งบ่จักถึงน่ะ
ปลาเครื่องนะบิ๊กปลาเครื่องนะบิ๊ก
วาดว่าที่พ่อคือลกแพะ
เพิ่งถึงแฮน้องเมาแน่ ปะเพิ่งปะเพิ่ง
ปลาเครื่อง
แล้วมันตี
เอาพวกบอยพิมพ์มาทางพี่จมลงรถ มันอันนั่นพ่อยโพดบ่อยมึงอะ จับสันโพดนั่นนั่น
ตายยังบอกบ่อย
ปะแตะปะตะมินเอ้ยไปไปไปยังบ่
ปลาตะเพียน
ตาย
บ่แม่นไปจีน
ผู้พ่อมึงผู้
วันชั่วปัดเชื่อบอม
โอ้ยบ่อยเอ้ย
โอ้แล่ตามกันแล้วนะ
ผู้มาเล่นปู แล่นตับกระดงเด้งดงเด้งอยู่
ปลานี่ก็ขึ้นน่านง่ายใช่ปะ
มาจีนนะ
บ่อปลานวลจันทร์นี่นะ
เอามัน
นี่โปดออกเบิดเลย
กินลายกระเราะนี่นะโอ้
ยังว่าตามตึก
บ่ได้มีอีหยัง
โอ้บอยไปยังนะ
ปะนิน
แม่นอยู่ปะนิน
เบิ่งตะเก็ด
ปลานี่ปลาข้าวมัน
เอาอยู่ปะคำมันนะ
ว้าวว้าวอายุ
ก็ยาก
บ่เอาก็ยา
โอ้ย จะได้เอาป่ายังบัดนี้นะ
ไปได้เอาแต่ปลาจีนไปจ้ำพอ
เอาแต่ปลาจีนบ่
เออได้ตัวหนึ่ง
ง่ายปะ
บ่นะ
สองนิ้ว
ทอซองนี่วิกนี่
โอ้สองนิ้วน่ะมันใหญ่กว่าแขนเจ้าพุ่น
ผู้ ปล่อยลงแบบกลายนะพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้บ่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 มีแนวกินกับมาหัดตึกเอา
แต่ว่าเรื่องของเขาว่านเด้อ
นะ
เนาะ
เฮกะ
จะพัฒนาเรื่องที่สองแบบ
เป็น
ว่านม้วนก็ของอีพ่ออีก
อืม
มันเป็นความผิดพลาดของเฮมันจริง
นั่นแบบปู
เบื้องว่านบ่ได้โทษแห่
เต้นดงเด้งดงเด้ง เนาะน่ะ
ถ้าอะไรจับเอาก็ได้กูเฮียแล้วนะ
ปลายังคือไง
เป็น
ไปหมดโลดโน้ยตัวใหญ่เลยตัวนี้
เอาเองเอาเอง
ปู
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ตัวหยังปลายังเนี่ยนะ
ปลาจีน
นักมันออกไปก่อนเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ใหญ่อยู่นี้ตัวนั้นน่ะ
มันปวดแห่แล้วนั่นแหละ โอ้ยบ่อยเอ้ย
เออไปมามามาสิว่าแน่ บาทนึง
นะ
ว่านบ่ถึกจักเทื่อ
เอาไว้แล้ววันเอแบบ
นั่นนั่นกระตุกกระตุก
กระตุกกระตุก
กระตุกหรือตัวใหญ่บ่จัก
ให้หูนี่ปลาให้อยู่นี่ แล่นบุ่นโล
โอ้ตัวใหญ่ลีลอนเมื่อกี้
แต่ได้ถ้าเราเอาตัวเดียวนะก็พอแล้ว
บุกนะ
เอาไม่สนอยมันก็ว่ามันตัวนี้
แข่งนะพอไหม ไป
เบี้ยไปปล่อยซ่านตัวน้อยนี่มันสิตายแล้วนี่
ปล่อยลงดิ
ไปสิได้ตัวใหญ่ก่อนกันพ่อแข่งบ่
โอ้ยนั่น มึงเฮ็ดดีๆดูหาบิ๊กมันตายได้หั่นน่ะ
บ่ตายมันยังหายใจอยู่
เบิ้งสิแข่งกับอีพ่อเบิ้ง
เฮ้ย
แน่ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไปสิได้ตัวใหญ่กว่ากันกับอีพ่อ
เอาเอา
มาว่าเน่บาทหนึ่ง
เอา
เดี๋ยวกูมาจับเอาพอ
แล่น
ทางไหนคันคู่มันน่ะ
นี่หันแล้วย่างไปเลย
ระวังมันเลิกเด้อบอย
น่ะเราเคยไปเล่นนะเอาไปเลิกครับทำนี่ทำนี่ฮะ
มันก็บ่มีคันคู่เฉพาะ
คูมอยู่ในหันนะย่างไปอีกหน่อยนึงนะ
เลาะขึ้นมาที่
มีแต่ขี้โต่ง
ย่างขึ้นมาอีก
เจ้าเจ้าเยี่ย
นั่นตัวใหญ่น่ะบอย ปะบัวปะโลด
หาคันคู่อยู่เด่นมาเจอละ
มาพอเอาวัน
นี่จะได้ปลานี่เอานี่ตัวนี้
เล่นนะไป
โอ้ยมันแม่งครับนี่เอาปลา
เอาบิ๊กอ่ะ
บ่
เอาทางไป
ปลาตะเพียนเอาปลา
เอาปลาตะเพียน
บ่พอบ่พอ
ตัวใหญ่เอา
มาลงมาหาอะไรคุบปากก่อน
ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้ว
เอาตัวเดียวดิ
นั่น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 ตะลุกตะลุก
โอ้ยปลาจีนนี่จะมาหลายแท้
เอาปล่อยแต่ปลาจีนบ่
ปล่อยปลาจีนหลายแน่ขนาดนี้
โอ้
ดึงดึง
นั่นเธอ
อืมหมดแล้ว
ฮ่าเริ่มมุนแล้วเว้ย
แต่ปลาจีน
ตายแต่ปลาจีนนะบ่ได้กระไรสิได้กินบ่ล่ะ
เอาปากเข้ามันนะบอก
เออ
นี่นี่นี่ว่า
ปลาตัวบ่อยากได้แต่ติดดีดี
ปลาเวียดได้นี่นะไอ้เจ้าวัน
ปลาเวียด ปลาเวียดไอเลียว
<laughs> ปลาเวียด
เขาเอิ้นปลาจีนเพิ่นเอิ้นปลาเวียดบ่
เออ ปลากลางอะไรนั่นเราอะ
อย่าอย่า
ปลา
ปลานี่ก้างลายคือว่าพี่น้องเอ้ยกินก็บ่แซ่บดอก
ปลาเวียด
มันคือหลายแต่ปล่อยหลายแต่ปลาจีน
โอ้โหปล่อยอยู่นี่พอสามพันบาท
โอ้ย
ปลาใหญ่
<laughs>
มาพอเขาได้ปลาใหญ่
เล่นกันแล้วบัดนี้
ปลายังชูน่ะนะ
ปลาบิ๊ก ว่าที่มีปลาเลยนี่
หมดด้วยมึงตึกมึงที่ตึกถึกมันบ่อันนั้นปลาสิเต้นตามตาเลย <laughs>
วานเพาะวานวานทีละคุบนี่
โอ้ยแหกระ
ว่าน
หลายพอหลาย
เบิ่งเข้าไปเข้าไปเบิ่งมึงพอจะมึง
พาไป
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เออ
ไปจิกแบบ
นั่นตัวใหญ่ด้วยนะ
ยกนี้แหละ ไปสิละจิกพุ่งเด้อ
อ๋อหน้าซ่อนเพราะ
จิกตีนมันบิ๊กจิกตีนมัน
เออจิกดู จิกลูกแพ้ลงหินเขาป่ะ
เออจิกให้ลุงดินแล้วเขาเอิ้นว่าจิกตีนนั่น
แล้วก็งุ้มมาดิ
อืม
เขาป่ะ เอาเคยเห็นอยู่ มันไปงุ้มในน้องเขาป่ะ
ไปเบิ่งป่าไผ่นะ
เออ
มันอยู่ป่าไผ่ป่า
จริงนวลๆอยู่
มันแหลนกับป่าไผ่
มันก็กลับไปหาโซดมัน
มีพอจิกขึ้นมาดูพี่ มางุ้มนี่ เดี๋ยวงุ้มเดี๋ยว
มีแต่แต่ปลาจี้
จะปลาจีน โอ้ ปลาจีนอีกเลยโอ้ย พี่ ปลาจีนอีกเลย
เออฮะ อะไรงุ้มอยู่ดีนะ
อืม
เออ นะ นี่แต่ปลาเวีย
นะปลาจีนอีกเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเนี่ย
เจอป่า เจอแล้ว
ปลาอะไร
อาดมองนึงเขาเหยียบหัวบังได้นึง โซ่ทำนิ้วเอ้ยนี่นี่ เจอแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วบัดนี้
หมดหมด
ได้แล้ว
ได้
โอ้ตัวน้อย
ใส่
เอาบอกขึ้นมาเดี๋ยวเอามันตาย
เออตัว
มันตัวน้อย
อย่ามาว่ากันได้มันต้องจับ
อันนี้บอกเบิ้งเดี๋ยวเอาเบิ้ง
เอามาเบิ่งเอา เอามาเบิ่งเอา
แค่ดีก็ได้
ใส่เอา
เดี๋ยวเบิ้งกัน
ใช่
โอ้
<laughs> บ่ได้เด้อนะบ่มีเด้อนะ
ได้
ใส่เอา
นี่
อากูยตัวบักใหญ่
เอาก็บอกว่าตัวน้อยยังมือเดียว
หดเอากดเอากดได้นะ
จังมือ นึกแล้วจะนั่นไม่ไร
ตายแล้วล่ะสิเจ็บ
อย่าง
ฮึดฮึดฮึด
นั่นนั่นบิ๊กซี่อู้ยปู เต้นดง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  โอ้โอ้
ไอ้บอยได้จักโตแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยไอ้บอยนะบ่ได้นะ ไอ้วานแหกอะ
ปลาเนี่ยนะ สาวเอาไหมเอาไหม
จ้าไว้เจ๊ถือโอ้ยเอาก้อยลูกอันนั้นนะมันมันยังน้อย
นะถึก
เดี๋ยวว่างุ้มนะตรงใจด้วยดีนะมึง
ปลาจีนนี่แหละ ขาย ชอบพ่อลูกนี่ไม่ได้โตใหญ่โตใหญ่ไม่ได้จักเทื่อ
เดี๋ยวหันแล้ว
โอ้
เอี่ยวกันอยู่บ่ลอง
มาเบิ่งรถ
อืม
จองลองจองอยู่ อมได้มันแก่โพดเลย
มันแก่
ยังเอ้ยนี่นี่นี่นั่น
ไปเลย
น่ะ
เด้ไปอีกเลย เย้
มันมือสร้างแล้วนะ
เฮ้ยนี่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 ตีแล้วคีบดูพ่อเหมา อันนี้พออย่าพูดอย่าพูด อุ๊บอุ๊บหนึ่งสอง
ป่าซ้ำได้จังเอาตีนคีบนะลูกหลาโอ้ยหมดน้ำพี่น้อง
พี่พ่อ
สิได้กินแรงย้อนอยู่บ่ลูกชายหาป่าให้กินมื้อนี้ฮะ
อุ๊บอุ๊บ
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เนี่ย เอา ตัวหน่อยนะ
เธอได้
เอ้ยนี่นี่ยังไม่อยู่ไรตัว
มันกันเหงาเบิดแล้วลูกจับปล่อยจับปล่อยอยู่นั่นน่ะ
เขาเฮ็ดนั่นนี่เข้ากับอีต้นแล้วนะเว้ย
จะว่าลอยน้ำบุเป็นบ่เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไอ้บอยระวังโดนง่าไหมเด้อแหจ้าน่ะลูก
ขอโทษเลยลอยไปเทื่อเดียวพอด
ฤาษีเฮ็ดหยังฤาษี
โอ้ยบ่าวบอยว่านแห จะมาเป็นแล้วนั่นล่ะลูก ผู้รุ่นถ่ากินพี่น้อง นั่งรอถ่ากินป่าน้ำน้องบิ๊กน้องบอยที่ได้กินบ่บุ
วิ่ง โอ้ยมีแต่แต่ปลาจีนเอาอะไรก็ได้
มาพี่บิ๊กจับเข้ามันน่ะเดี๋ยวมั้ยจะปลา
เอา
เอาก่อน
เบีย
เอาตัวไรก็มีแต่ปลาจีนปลาตัวบ่อยากได้นะ
ปลายังดำๆนะ
เอาเอาเอาไปเถอะ
ปลาบ่ เบียไม่
ใช้ปลาขโมยบ่แม่นบ่ตัวนั้น
มาเบิ้งมาเบิ้งเอานี่นะ
อืมปลาขมัน
ป้าเชียร์ใหม่
อืม
เอาเอาไปเถอะไปแกงไป
เขา
เด็กค่ะ
มันแล้วมันทั่วไปซะ
เออจำนั่นแหละพอ
ตึกป่าเหย้าเล่นซื่อๆนั่นเอง
พอละ
นั่นเด้ตัวหนึ่งผูปลาข้าวมันพวก เอ้ยปลายังเพิ่นปลาตะเพียนพวก
อืม
สองเท่านะขนาดเนาะ
เสร็จแล้วจ้าเอาแค่นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาชูเพิ่นบาดนี้แล้วชีวิตโก้
เอานี่
โอเค
นั่งที่น้ำเลยเด้อ
เอาบอมบอย
แค่นี้ก็ได้
เอาไปแกงเหรอ
อืม
ให้พ่อพด
แกงใส่ผักกว่าครับ
นี่นะบอก
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สวยซ้ำนี่เลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านี่เด้อจ้
เฮ้ยแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นะเสื้อกูนะฮอดชวนก็ตายมือนี่เจ๊จะตายมือไรแหละ
สบายดีป่ะ
า
กูเบิ่งคักแล้ว
ลุง
สวัสดีค่ะ
นี่จะปลดให้เราปลดดิ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ มาเจอหัวเพื่อน